ถ้าคุณเห็นแต่ฝั่งที่คุณชอบมองอยู่พอใจอยู่เลือกเอาศึกษาอยู่เลือกเปิดมุมมองอยู่นะ คุณไม่เห็นหรอกไอ้ตัวที่คุณไม่พอใจนะเลือกอยู่อย่างนั้น ใช่ไหมผมเคยอุปมาเหมือนแบบเขายื่นก๋วยเตี๋ยวอะไรมากินโดยที่ไม่ปรุงนะจะได้รู้ว่าร้านนี้อร่อยไม่อร่อยถ้าเกิดติดปรุงรสชาติเดียวกันนะเหมือนกันเป๊ะ มันแยกยากแล้วสิ การที่เราจะยอมรับว่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้เส้นอร่อยน้ำซุปอร่อยไม่อร่อยอย่างเงี้ยนะคุณต้องกินโดยที่ไม่ปรุงนะให้ร้านเขาว่าปรุงมานะคือผัสสะที่เกิดขึ้นจริงกับคุณ นี่เรียนรู้ด้วยความจริงนี่คือเลิกปรุงตามที่ชอบซะมันต้องมีทั้งที่ชอบไม่ชอบอะชีวิตเนี่ย แล้วก็ไล่สเกลความหยาบลงไปตามภาชนะของคุณนั่นแหละ เอาแค่ลมหายใจเราก็ได้เราชอบทุกลมหรือเปล่าล่ะ เออก็แค่นั้นนะครับเห็นเวลาความพอใจไม่พอใจนั่นแหละ
ไม่เคยเช็คเวลาบ่อยขนาดนี้นะ
ขอขอไม่เป็นไรค่ะ
เออ
ขอผลค่ะขอกราบค่ะครูบาตอนนี้ครูบาบวชมากี่พรรษาคะ
เห็นเขาสอนกันนับมาผมก็น่าจะพรรษาที่สองนะคือผมบวชเจ็ดเมษาปีที่แล้ว จำได้แค่วันที่บวช แต่ระบบการนับอะไรเงี้ยทุกวัน